ในตอนนี้เนี่ยในตอนที่คลิปนี้ออนไลน์อ่ะผมเชื่อว่าตัวเกม FIFA 23 น่าจะทำการอัปเดตแพทช์ใหม่อย่าง Title Update 8 บนเครื่อง Next Gen ทั้งหลาย อย่าง PC PS5 แล้วก็ Xbox Series เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ ว่าในวันนี้ในตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยตัวเกมมันยังไม่ได้ปล่อยอัปเดตออกมานะครับ มันจะมีแค่ข้อมูลที่ทางทีมงานปล่อยออกมาให้เราได้อ่านกันก่อน ว่าใน Title Update 8 นี้เนี่ยมันจะมีการแก้ไขปรับปรุงในส่วนไหนบ้าง เพราะอย่างนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่ผมมีในตอนนี้แล้วก็ในตอนที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะยังตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าหน้าตาของตัวนักเตะเนี่ยมันจะมีการอัปเดตไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง แต่ว่าจากข้อมูลที่ผมมีในตอนนี้เนี่ยมันมีอัปเดตหน้าตานักเตะแน่นอนครับผม ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติม coin ใน FIFA 23 ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand สะดวกปลอดภัยไม่โดนแบนโดนเตือน และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา i'm hollow ฉันกลวง รับของแถมสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ FIFA แต่ไม่ว่าจะเป็น ROX ROV Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ถูกมากๆ แถมยังสะดวกและปลอดภัยอีก ต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย จัดไปครับทุกคน ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ยังเล่นบนเครื่อง gen ก่อนหน้าอย่าง PS4 หรือว่า Xbox One อยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยว Title Update 8 เนี่ยมีอัปเดตตามมาแน่นอน คือตามปกติแล้วเนี่ยนะครับทีมงานเนี่ยจะอัปเดตบนเครื่อง Next Gen ก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะอัปเดตตัวเกมในเวอร์ชัน gen ก่อนหน้าตามมาอีกทีนึงนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยเดี๋ยวมีตามมาแน่นอน แล้วก็โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ Title Update 8 นี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่มีการอัปเดตก็คือในส่วนของสีเสื้อผู้ตัดสินครับคือในแพทช์นี้เนี่ยมันจะมีการปรับปรุงในเรื่องของการเลือกสีเสื้อของผู้ตัดสินภายในตัวเกม ให้ตัวผู้ตัดสินเนี่ยพยายามใส่เสื้อที่มันสีไม่ตรงกับทีมที่ลงแข่งนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยมันคือจะมีการแก้ไขแค่เฉพาะในโหมด Ultimate Team เท่านั้นนะ แล้วก็รวมถึงปัญหาที่ผู้เล่นบน PC หลายๆ คนก็อาจจะเคยเจอมาบ้างนะครับ ในเวลาที่เปิดแพ็คในโหมด Ultimate Team ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางทีมงานก็ไม่ได้แจ้งเอาไว้นะครับว่ามันมีอาการค้างหรือว่ามันมีปัญหาแบบไหน ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องออกแพทช์มาปรับปรุงในส่วนนี้ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการแก้ปัญหาในส่วนของมุมกล้องนะครับที่มันน่าจะมีปัญหากับการที่มันเนี่ยดันไปตามจับที่ตัว CPU AI แทนที่มันจะไปตามจับที่ตัวผู้เล่นนะครับในเวลาที่เราเล่นในโหมด Volta Arcade ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเลยนะครับพูดตรงๆ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วเนี่ยนะครับใน Title Update 8 เนี่ยมันยังมีการอัปเดตในส่วนของตราสโมสรชุดแข่งทรงผมนักเตะใบหน้ารวมถึงรอยสักต่างๆ อีกเพียบเลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักเตะหลายๆ คนเลยนะครับที่ใบหน้าและรอยสักของเขาเนี่ยมันหายไปนะหลังจากที่มีการอัปเดตแพทช์ก่อนหน้าอย่าง Title Update 7 ผมคิดว่าใบหน้าของพวกเขาเนี่ยก็น่าจะกลับมาในแพทช์นี้นี่แหละนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการปรับปรุงใบหน้าแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการปรับปรุงความเสถียรต่างๆนานาของตัวเกมนะครับ แล้วมันก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Title Update 8 ใช่ครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิดเลยครับผมหมดแล้วครับ Title Update 8 เนี่ยอัปเดตแค่นี้เลยจริงๆ ซึ่งผมเนี่ยขอพูดตรงๆเลยนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องที่มีการพยายามเอาหน้านักเตะกลับมาแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้สึกว่ามันมีส่วนอื่นส่วนไหนในอัปเดตนี้เลยนะครับที่มัน Impact กับตัวผู้เล่นเลย เดี๋ยวเราลองมาไล่กันดูดีกว่านะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเจอปัญหาอะไรที่มัน Impact กับการเล่นของเราบ้าง ปัญหาแรกเลยแล้วกันนะครับแฮกเกอร์ครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นบน PC หรือว่าเปิด cross play เอาไว้เนี่ยก็น่าจะเคยเจอกันมาบ้างแล้วนะครับหรือว่าอาจจะเห็นจากในคลิปกันมาในหลายๆช่องทางแล้วก็ได้ เราเจอโปรล่องหนนะครับเราเจอโปรที่ทำให้ผู้เล่นอีกฝั่งเป็น AI ระดับยากที่สุดเลย รวมถึงเราต้องไปเจอกับโปรที่เตะให้ผู้เล่นอีกฝั่งออกจากแมตช์ด้วยซ้ำนะครับคือประมาณนี้มั้งนะที่ผมคิดออกในตอนนี้ ซึ่งถ้าถามว่าในแพทช์นี้เนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการสื่อสารกับทางผู้เล่นนะว่าทีมงานเนี่ยจะมีการจัดการกับโปรให้เด็ดขาดในตอนนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับว่ายังไม่เห็นเลยจริงๆ แล้วก็อย่างปัญหาที่ 2 อย่างเงี้ยปัญหาเรื่องตัวเกมรีเซ็ตการตั้งค่า controller setting หรือว่า camera setting ไปเองอัตโนมัติ ปัญหานี้เนี่ยส่วนตัวผมจะเจอในบางทีนะครับเวลาที่มีการเปลี่ยนจอยในระหว่างที่เปิดตัวเกมทิ้งเอาไว้ แล้วก็ใช่ครับทุกวันนี้ผมไม่เจอปัญหานี้แล้วนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเลือกที่จะปิดเครื่องก่อนเลยนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนจอย พูดตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยขี้เกียจมานั่งเซตจอยใหม่อะซึ่งในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มันมีการอัปเดต patch Title Update 7 ไปแล้วอ่ะผมก็คงตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันถูกแก้ไขได้ 100%แล้วหรือยัง แต่ว่าจากที่ผมไปไล่อ่านใน Twitter แล้วเนี่ยมันก็ยังมีผู้เล่นหลายๆ คนเลยนะครับที่ยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่เลย คือผมยกตัวอย่างมาแค่ 2 ปัญหานี้ก็ได้นะ ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับที่มันกวนใจผู้เล่นหลาย ๆ คนมากๆ อย่างไอ้เรื่อง setting ที่มันคืนค่าเองเนี่ยไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนที่ตัวเกมเปิดให้เราได้เล่นแล้วด้วยซ้ำนะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยผ่านมาก็หลายเดือนแล้วนะ ยังมีผู้เล่นที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่เลย และเหนือจากปัญหาใหม่อย่างไอ้พวกแฮกเกอร์เนี่ยนะครับที่มันก็ไปสรรหาโปรแกรมมาแฮกตัวเกม หาทางที่จะเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นๆให้ได้ พูดตรงๆเลยว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวเกมมันดูแย่ลงไปอีกนะครับ คือผมพูดจากใจเลยนะว่าประสบการณ์ตอนแรกเลยตอนที่ผมได้เล่น FIFA 23 เป็นครั้งแรกอะแบบที่มันเป็นการเล่นแบบ Single Player นะครับเล่นกับ AI เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกค่อนข้างสนุกเลย gameplay ในภาคนี้เนี่ยในช่วงแรกๆที่เราได้ลองเล่นกับระบบการวิ่งแบบใหม่ๆอย่าง Lengthy หรือว่า Explosive อะไรพวกนี้ส่วนตัวผมถือว่าค่อนข้างประทับใจอยู่พอสมควรเลย รู้สึกได้เลยนะครับว่าทีมงานเนี่ยเริ่มมาถูกทางแล้วนะ ในการที่จะ balance ระหว่างนักเตะสายวิ่งเร็วๆพริ้วๆกับนักเตะตัวใหญ่ที่อาจจะไม่ได้พริ้วเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับพอมีการอัปเดตนู่นอัปเดตนี่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเหมือนกลับไปอยู่ใน loop เดิมกับ FIFA 22 เลยนะครับในความรู้สึกผมเนี่ยและยิ่งในตอนนี้เนี่ยพอมาเจอกับปัญหาแฮกเกอร์ระบาดหนักๆแบบนี้อีกอ่ะมันยิ่งทำให้มันดูแย่ลงไปกว่าเดิมอีกนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมก็หวังว่านะทีมงานเนี่ยจะเอาจริงเอาจังกับการจัดการปัญหาพวกแฮกเกอร์พวกนี้ให้ได้สักที แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะมีแพทช์ที่สามารถปรับปรุงให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางให้ได้มากกว่านี้ คือผมพูดตรงๆเลยว่าระบบ gameplay ความลื่นไหลของภาคนี้ ถ้าตัดพวกปัญหาไอ้พวกแฮกเกอร์ปัญหา lag ปัญหา delay อะไรพวกนี้ออกไปอ่ะส่วนตัวผมมองว่าภาคนี้มันเป็นภาคที่เล่นสนุกอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะที่ตัวเกมในตอนนี้เนี่ยปัญหามันรุมเร้าจริงๆยังไงเนี่ยผมก็หวังว่าจะมีการจัดการปัญหาพวกนี้แบบเอาจริงเอาจังให้ได้สักทีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ที่แรกเนี่ยตั้งใจจะมาเล่าแพทช์ใหม่ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แต่ว่าพอเจอข้อมูลที่จะอัปเดตในแพทช์นี้แล้วเนี่ยอารมณ์มันขึ้นนะ แล้วก็ถ้าผมผิดพลาดในส่วนไหนไปหรือว่ามีคำไหนที่เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับคือผมเนี่ยยังอยากเล่นเกมนี้อยู่จริงๆผมอยากให้เขาปรับปรุงให้ได้จริงๆแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ